น้อยไงไม่เอาหมีไม่เลียลูกไม่เลีย
หมาบางตัวชอบกินกล้วยนี่ไม่เป็นไร
ไม่ชอบให้หมาเลีย
โดนตัวเอาซะ
ไม่เคยมีผู้ชายโดนตัว
หมา
อ๋อเหรอ
อ้าวอะไรกันล่ะ คุณรัชนี
วันนี้หมอนวดไม่ว่าง
โทคือมาสบายเถอะล่ะแม่ใหญ่ท้องนาคเอาคนใหม่ก็ได้มั้งแม่
ว่าเขาบีบดีกลัวเขาทำแรงเหรอ
ฮะ ตามจริงหมอนวดเขาเรียนมาทุกคน
เป็นสเปรย์
คือมานั่งรถไปหน้านี่มันคือ
เป็นไงพ่อนั่งเบนซ์ไปนาเป็นไง
เฮ้ยมันแมนบ่บัดนี้
ดีไหมดีไหมนิ่มไหมคะนิ่มไหม
ฮะ ไม่แหวง ลงไปเฮ็ดหยัง โอ้เรียบร้อยแล้ว
โอ้ยไม่ถึงมือกำภูเลยนะ
โอ้ยบ่ถึงมือลูกชายซ้ำ ย้อนบวชโดนเกินไทยบาน
กินกาแฟกับเพื่อนนะ
กะเลยถือตาหวาน
นี่มีเพื่อนกินอยู่ 2 ตัวนะเนี่ย
ไม้มางไปมีใหม่ ใจมันหนทนบ่ไหว ป่านไฟสุมรุมร้อนจีวรหอนจังสึกมา
ออดอ้อนกันแต่เช้า กินน้ำเปล่าสักแก้วหรือยัง
ดื่มแล้วพอตื่นขึ้นมาปุ๊บอันดับแรกก็คือดื่มน้ำ
ถือถูก ให้บีบมะนาวซีกเล็กๆนะหยอดลงไปกับน้ำเปล่ามันจะปรับร่างกายให้เราเป็นด่างอันนี้ฟังเข้ามานะคะก็ไปหาข้อมูลเพิ่มเติมได้ร่างกายของเราส่วนใหญ่เลือดมันเป็นกรดเป็นอะไรอย่างเงี้ยมันจะเป็นพิษต่อร่างกายเหมือนกับ
อ๋อ
ทำให้ร่างกายเราเสียสุขภาพพยายามปรับ
ก็ให้บีบมะนาวใส่อ่ะ
นิดเดียวค่ะเดี๋ยวไปเอามะนาวมานิด
ก็น้ำอุ่นๆนะมั้ง
น้ำอุ่นก็ได้น้ำอุณหภูมิห้องก็ได้ถ้าไม่มีนะ
อันนี้เป็นสาระประโยชน์นะเนี่ยคุณรัชนี มะนาวเนี่ย
เขาใช้นิดเดียว
กินใส่กาแฟก็ได้นะรัชนี
เดี๋ยวกด ได้เขาบอกว่ามันตอนเช้าๆเนี่ยมันจะทำให้ร่างกายเราเป็นด่าง นิดเดียวค่ะพอเป็นด่างเนี่ยมันจะทำให้ร่างกายเลือดมันดีไม่เป็นพิษอ่ะ คนที่ป่วยเนี่ยก็คือเลือดไม่ดี
เอา ทำกินเอง ก็นึกว่าจะทำให้กูกินมาก เอา
เอาใช่ไหม
โอ้ยหามึงเอ้ยวะ
ไม่รู้
โอ้ย
เราก็ไม่รู้เนาะนึกว่าเห็นบอกว่ากินไปแล้วตื่นมากินน้ำเปล่านั่นนี่
เอาไปกินแล้วอันนี้น้ำอุ่นหรือว่าน้ำเย็น
แหม อุ่น
ต้องอุ่นๆนะ
ๆนี่ค่ะก็ไปนิดเดียวแค่นี้พอไม่งั้นเดี๋ยวท้องเราว่าง พอท้องเราว่างเดี๋ยวมันจะกัดกระเพาะเอา
ขอบคุณครับ
เห็นไหมผงมะนาวมันก็จะลงไปในนั้น มันจะกินง่ายแล้วก็ปรับร่างกายสักแก้วหนึ่งถ้าใครกินเก่งๆก็2 แก้วได้นะคะเช้า
อ้าวพ่อใหญ่แหวง ตื่นแล้วป่ะ กินกาแฟยัง
ตื่นโดนแล้ว
ยังไม่ได้กินกาแฟว่ะสั้น เดี๋ยวรีบๆกินนะมันจะง่วงนะ งงชีวิตนะเพิ่งจะนอนแล้วเพิ่งจะตื่นหากาแฟกินควักเลยตอนเช้าเอ้าไปกินเฮ็ดอย่างวะ
อ่ะ กาแฟแก้ง่วง เออ
แก้ง่วงเอ้าเมื่อคืนไม่ได้นอนเหรอนอนพอสันโอ้ย
<laughs> งงนะงงกับตรรกะนะ
งงกับมนุษย์ อ้าว อีหยังวะ
<laughs> หวง
จะคางใส่กันทำไม
กินไม่ได้หรอกกาแฟนะไม่เอาหมีไม่เลียลูกไม่เลีย
หมาบางตัวชอบกินกล้วยคุณรัชนีไม่เป็นไร
ไม่ชอบให้หมาเลียไม่เคยมีผู้ชายโดนตัว <laughs> อ๋อเหรอ
ตัวสัน หมา เขาเลียเนี่ยเขารักนะรู้ป่ะ
อ๋อเหรอ
แล้วเขารัก
แน่นี่เลยไม่เลียข้างหลัง
โอ้ย
อย่าน้ำหมีนะ
หวงเนื้อหวงตัวเนาะ
ไม่ใช่มันเราไม่ค่อยที่บ้านไม่ได้เลี้ยงหมาแบบว่าใกล้ชิดไง
แนะนำนะครับ กล้วยตากสมจุกเนี่ยกินกับกาแฟยามเช้า
เป็นความฉ่ำของกล้วยจากการโดนความร้อนในโรงเรือนประมาณ 4-5 แดดนะคะ แล้วเขาก็จะฉ่ำซึมออกมาเห็นไหมคะ แล้วเป็นน้ำหวานธรรมชาติที่มีประโยชน์ต่อร่างกายคนโบราณเนี่ยเขากินกล้วยน้ำว้ามะลิอ่องบางทีเขาไปดองนะ เป็นเหมือนยาอายุวัฒนะสำหรับคนโบราณสมัยก่อนยามันหายากเนาะอาหารเสริมก็ไม่มีเขาก็กินอย่างเงี้ยค่ะ
ตั้งใจแน่แนว จะอยู่ให้ครบพรรษ
หลับอีกรอบแล้วมั้ง
เขาก็ตื่นจากที่นอนปะ
า ค่อยสึกออกมา
เขาตื่นจากที่นอนที่นอนหันหัวไปทางโน้น
ต้องใส่หลับอีกแล้ว
แล้วก็มานอนลำบากลำบากแบบเกยเตียงซึ่งมันไม่เท่ากัน
เขามักอย่างนั้น
อันนี้ให้ดูนะคะ เห็นไหม
ก็มักอย่างนั้นแหละ
เตียงตัวเองอะเตี้ยแต่เขาเอาหมอนมาหนุนเกยเตียงพ่อ
เขาชอบแบบนั้น ผู้สูงวัยบางทีกลางคืนจะนอนไม่ประติดประต่อใช่ไหมครับแล้วก็จะมาง่วงตอนเช้าๆง่วงตอนกลางวันง่วงอะไรอย่างเงี้ย ก็เป็นปกติของผู้สูงวัยถ้าคุณไม่เคยเป็นคุณไม่รู้หรอก
อ๋อคุณเป็นแล้ว
ยัง
<laughs>
ฟังคำเรื่องเล่าลือ
อ๋อเขาว่ามา
เขาล่ำลือว่ามาเอาเจนเดี๋ยววันหนึ่งอ่ะคุณก็ต้องมีอาการแบบนี้คุณรัชนี
ไม่รู้จะอยู่ถึงไหมพี่กำภู
อุ้ยอยู่ถึง
<laughs>
คุณก็แค่สงบปากสงบคำ ไม่ก็ช่วยกวนโอ้ยกวน นะ
ค่ะไม่ยุ่งเรื่องชาวบ้าน
ไม่ยุ่งเรื่องชาวบ้าน
อดบ่ได้ในใจพระนมอดบ่ได้ในใจพระนมป่านไฟสุมมันหุ้มมันห่อนคือก่อนทานไฟ
อ้าวอะไรกันล่ะ คุณรัชนี
ผัวแล้ว
ยายเขาบ่นว่าเจ็บแขน วันนี้หมอนวดไม่ว่าง
อ๋อรัชนีเลยเป็นหมอนวดจำเป็นแทน
โทรไปหาหมอนวดแล้วเขาบอกเขาหยุด
ปะโทคือมาสบายเถอะละไม่ใหญ่ท้องนาคพี่ว่าไปเถอะว่ะวันนี้พาไปหาหมอนวดเถอะ
เขาจะเอาหมอคนเดิมไง
โอ้ยคนเดิมเลยเหรอ
นวดไหมแม่บอกแล้วว่าติดที่ติดคนแล้วก็ติดยาด้วยป่ะไม่รู้นะ
เอาคนใหม่ก็ได้มั้งแม่
ว่าโควิดนี่
เอ้าหมอนวดเขาก็เรียนมาทุกคน
แต่ว่า
แล้วหมอรัชนีนวดล่ะได้เรื่องได้ราวไหมแม่
ถูกอยู่
อ๋อเหรอ
ถูกอยู่คือถูกอยู่คือ
อืม
ไม่ได้เสียตังค์ไม่ได้เสียตังค์ไม่ได้เสียตังค์ไงถูกมาก
อืม อืม เออถูกราคาถูกมาก
คิดว่านวลน้องจะอนุโมทนา
สองตายาย
ในได้แก้วตากลับมีเวลาไปหารักใหม่
ที่ไปเบิ่งหน้าตี ไปไปดูนากัน
หัวใจมันมุนอุยปุย
อ้าวคุณรัชนีไปแล้ว
หัวใจละมันมุนอุยปุยเธอคุยเบาเหยียดใส่ว่าบทดนไผสิทนใด ไทยบ้านพองซาลือว่านี่หรือบักทิศผีบากลางพรรษาคือกล้าศึกใดมึงบ่อับอายไทยบ้านบ่ มันเจ็บในใจ อายทิศน้อ
โอ้โห จะรู้ไหมเนี่ยจะมีใครรู้ไหมเนี่ยว่านั่งรถคันนี้ไปดูนาเนี่ยฮะ ดูโลโก้เขาสิ
โอ้โห
เจ้าของเขาจะเสียใจไหมอะ
โอ้ยคุณลัศน
เจ้าของ
ี
โลโก้นี่เขาจะเสียใจไหมดูด
โอิ้
ฮะ
มันรถเก่าดอก
ถึงเก่าก็เบนนะใช่ไหม
โอ้โห
เป็นไงนิ่มไหมคะ
นิ่มอยู่จ้า
โอ้นิ่มอยู่จ้า
อยู่จ้า นั่งสบายไหมแม่
สบาย
เหรอ พ่อใหญ่แหวงนั่งสบายบ่
ปกติขับมอเตอร์ไซค์ไป
ก็สบายก็มอเตอร์ไซค์หน่อยหนึงแมันบ่ เพราะว่า
แต่พ่อบอกมอเตอร์ไซค์สบายกว่า
ท่านมอเตอร์ไซค์มันก็ถือฝนตกนะถือฝนห้ำนะ
โอ้ ยมอเตอร์ไซค์สบายกว่าได้กินลมชมวิวนะ ดูนาบ้านเขาสิ เขาทำทั้งปีทั้งชาติจริงนะ
อันนี้ก็ทำ3 รอบเลยมั้งเนี่ยนะพ่อนะ
น้ำก็ใส่ปุ๋ยแล้ว
เขาใส่ปุ๋ยเนาะงามงามของพ่อใส่ปุ๋ยยัง
ว่ามันใส่แล้วเด้ล่ะ
ว่ามันใส่แปลว่าไม่แน่ใจ
แต่ว่า
ไม่ไปดูนานานหรือยังเนี่ยพ่อใหญ่แหวง
ไปจ้าเฮ็ด นะ
บ่ได้ไปเบิ่งหน้าโดนแล้วบ่เจ้า
เอาไปเบิ่งอยู่บางอาทิตย์ก่อนๆน่ะ
เหรอ
แต่ว่ามันไปจ้าไปใส่แล้วมันเห็นมันสามเข่าไหม
อ๋อเห็นมันสามเข้า
มันลก
ว่ามีมอเตอร์ไซค์มาโอ้ยไม่ใช่มอเตอร์ไซค์
เข่าในหน้ามันนะ
โอ้พี่โจ้ <laughs> ขึ้นมาได้หวาดเสียวมาก มีรถมาก็ยังขึ้นเลยอ่ะ
เอาไม่เห็นนะ
โอ้ย
ไม่ได้มองรถเลยนะ
ดูค่ะก็อยู่ซอยข้างๆกันนี่แหละค่ะนาจริงๆเดินก็ถึงนะแต่ว่า ให้แม่ทองนาคเดินไม่น่าถึงใช่ไหม
เดินไม่ไหวหรอก
เดินไม่ไหว ไปค่ะไปดูนา
โรงงานของน้องอยู่ติดที่นาของพี่แต่ก่อนทุ่งนาแดนนี้ก็เป็นของพี่ทั้งนั้น พ่อมาล้มป่วยจำต้องขายนาเป็นค่าโรงพยาบาลเขาซื้อไปสร้างโรงงานที่เหลือให้เราเช่าเขาทำนา
ที่นาของพี่อยู่ติดโรงงานของน้องทุกวันคำเช้าเฝ้ามองน้องเห็นใจจังพี่จ๋า ทำสักเท่าไรเงินถึงจะพอมาขอวิวาค่าแรงค่าปุ๋ยค่ายาในค่าชาวนาตัวเองทำกิน
แม่ดอกกระถินสามวัยไม่ต้องเป็นห่วงรักเราเหมือนข้าวแต่รวงไหนเลยจะปล่อยให้ร่วงจมดินพี่เตรียมขายข้าวซื้อทองไปมันถึงบ้านอยู่พินวันแต่เจ้าของที่ดินขอที่ขึ้นไปขยายโรงงาน
กราบเท้าเท่าแก่คงแย่ทำไมเมตตาให้แฟนน้องนั้นชาวนาหาเงินซื้อทองของมัน แต่งแล้วจะพาเขามาทำงานโรงงานด้วยกันวิงวอนท่านโปรดสงสารให้เขาชาวนาทำต่ออีกปี
งงใช่ไหมแม่ นี่นาอยู่ฝั่งนี้ เอองามอยู่นะพ่อนะ
พ่อปุ๋ยไม่พ่อปุ๋ย
ระวังสะดุด
มันพอปุ๋ยไหมเหรอ
โอ้เขียวปึ๊ดเลยแม่
น่าจะหว่านปุ๋ยให้แล้วแหละถ้างั้นน่ะ
หวานแล้วนะพ่อนะ
เนาะถ้าเขียวอย่างเงี้ยน่าจะได้ปุ๋ยแล้วแหละ
เขียวงามดีดูตัว
เดี๋ยวว่าแต่ปุ๋ย
ตะบิ่งนี่บิ่งนี่
สองบิ่ง
นู่นด้วยอันนู้นด้วย
โอ้ หว่านปุ๋ยแล้ว
สองบิ่งนั่นแหละบิ่งนี่ภาษาโคราชเด้ บิ่งบิ่งบิ่ง
ภาษาใต้ก็เรียกบิ้งเหมือนกัน แต่ว่าตรงนี้นะมันตลอดเลยเนาะ มันจะเป็นที่ที่แบบไม่มีข้าวขึ้นนะไม่รู้เป็นไร
มันลึก
นี่ขนาดฝีมือระดับปรมาจารย์จ๋าแล้วนะ
มันเขาไม่เรียกว่าเขาไม่ได้ดำซ่อมไง
อ๋อ
ถ้าตามหลักการก็คือถ้าตรงไหนมันว่างเนี่ยเขาจะต้องเอาที่หนาๆมาดำซ่อมอันนี้คือเราไม่ได้ดำซ่อม
ต้องซ่อม อ๋อ
เมื่อยยัง
ลืมเอาเก้าอี้มาเนาะ
เมื่อยยัง
เอาเก้าอี้ใส่ท้ายมา เมื่อยอะดิ
เมื่อยแล้วใช่ไหม
ไม่มีที่นั่ง เข้าไปนั่งในรถดีกว่า
เมื่อย
เปิดประตู
แล้ว
นี่ก็ได้
โอ้ดูนาค่อนข้างเขียวเลยนะคะ ถือว่าใช้ได้เลยอะ งามเลยนะพ่อเนาะ น่าจะได้อยู่ 7-8 พันอยู่มั้งเนี่ย เคยทำสถิติสูงสุดรอบสูงสุดได้กี่พันพ่อ8ใช่ไหม
8,200
8,200นี่สถิติสูงสุด เตี้ยสุดก็คือ
บ่ได้เลยนะ
<laughs> ไม่ได้เลย
ขึ้นเขาขึ้น
ไม่ได้เลย เท่าทุนเลย เสียงเหมือนกบเลย
ลงไปเฮ็ดหยัง อ๋อจะเอาต้นตาลออกเหรอ
อ๋อ ตาลมันร่วงเหรอ โอ้ยคิดว่าตัวเองอายุ25อะไรเงี้ย เดี๋ยวพ่อรอก่อน เดี๋ยวล้มเดี๋ยวล้มโอ้ยเบิ่งแล้วพ่อใหญ่แหวงวันนี้ เอา
ไอ้หญ้านี่คันนะเว้ย โอ้ โอ้เรียบร้อยแล้ว
โอ้ยไม่ถึงมือกำภูเลยนะ
โอ้ยบ่ถึงมือลูกไส้ซ้ำ ฮะ กำลังเขียวเลยนะ เอ๊ะตรงนี้สงสัยต้องลงอีกหน่อยเอ๊ะมันทำไมแดงๆเขียวๆอ่ะพ่อ
ก็แล้วแต่ปริมาณปุ๋ยเนาะ
มันไม่สม่ำเสมอแน่เลยว่ะ
เอามาอีกสักกระซึ่งสอบไหม
สงสัยต้องให้มาซ่อมปุ๋ยอีกหน่อย
แม่ดอกกระถินสามวัยไม่ต้องเป็นห่วงรักเราเหมือนข้าวแต่รวงไหนเลยจะปล่อยให้ร่วงจมดิน พี่เตรียมขายข้าวซื้อทองไปมันถึงบ้านอยู่พินวันแต่เจ้าของที่ดินขอที่คืนไปขยายโรงงาน
กราบเท้าเท่าแก่คงแย่ทำให้เมตตาให้แฟนน้องนั้นชาวนาหาเงินซื้อทองของมัน แต่งแล้วจะพาเขามาทำงานโรงงานด้วยกันวิงวอนท่านโปรดสงสารให้เขาชาวนาทำต่ออีกปี
รักเราจะได้แฮปปี้ไอ้หนุ่มนาชาว
กับสาวโรงงาน